กูไม่รู้หนึ่งคำถามคาใจของลูกเพจ ADBIG จากในทุกแพลตฟอร์มถามกันเข้ามาเยอะมาก เกี่ยวกับการ์ดจอรุ่น LHR ที่เป็นตัวเวอร์ชั่นลดแรง Mining ลดแรงขุดกันนะครับ ซึ่งถามว่าเฮ้ย ไอรุ่น LHR เนี่ย เวลาเอามาใช้งานจริง เอามาเล่นเกม เอามาตัดต่อ render อะไรต่างๆ เนี่ย ประสิทธิภาพมันจะลดลงหรือเปล่า วันนี้ครับเรามาพิสูจน์ให้ดูกันว่าเวอร์ชัน LHR กับไม่ LHR จะแตกต่างกันตรงไหน แล้วดูอย่างไรประสิทธิภาพจะเป็นอย่างไร ตามไปดูกันเลย สวัสดีครับ อยู่กับ ADBIG ครับ และรายการกูไม่รู้รายการที่จะเอาความไม่รู้นี่แหละมาคลายความสงสัยกันนะครับ ซึ่งหัวข้อในวันนี้นะครับจะเป็นในเรื่องราวของการ์ดจอ GeForce RTX ในรูปแบบ LHR กับไม่ LHR เอามาเปรียบเทียบกันให้ดูว่าเฮ้ยมันจะเป็นยังไงมันจะแตกต่างกันทางไหนบ้าง หน้าตาต่างกันหรือเปล่ามีวิธีดูยังไงแล้วประสิทธิภาพจะเป็นอย่างไรในการเล่นเกม ตัวที่ลดแรงขุดกับตัวไม่ลดแรงขุดเอามาใช้งานจะเป็นอย่างไร เล่นเกม frame rate ต่างกันหรือเปล่าความร้อนต่างกันหรือเปล่าอะไรกันแบบนี้ใช่ไหมล่ะครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยเรามาทำความเข้าใจกับการ์ดจอที่เป็น LHR เปรียบเทียบกับการ์ดจอที่เป็นเวอร์ชั่นดั้งเดิมกันก็แล้วกันนะครับวันนี้เรายกกราฟิกการ์ดมาสองตัวนะครับเป็นรุ่นเดียวกันเลยนั่นก็คือ GeForce RTX สามสิบหกสิบ นะครับจากทาง Zotac Gaming ในรุ่น Twin Edge โอ ซี นะครับซึ่งไอ้การ์ดจอทั้ง สอง ตัวนี้หน้าตาเหมือนกันทุกอย่าง แต่เวลาการผลิตจะไม่เหมือนกันนะครับความแตกต่างเดี๋ยวไอ้บิ๊กจะขึ้นตัว GPU-Z ให้ดูนะ สองหน้าต่างตรงนี้จะสังเกตเห็นว่าการ์ดจอในเวอร์ชั่นปกติทั่วไป เวลาการผลิตของเขานะครับจะอยู่ที่ช่วงประมาณเดือนมกรานะครับส่วนถ้าเป็น LHR จะอยู่เดือนประมาณเดือน ห้า เดือนพฤษภานะครับรวมไปถึงความแตกต่างอีกหนึ่งอย่างที่เห็นได้ชัดเจนก็คือเวอร์ชั่นของ BIOS จะมีความแตกต่างกันเดี๋ยวจะวงแดงไว้ให้ดูเผื่อคนงงนะครับนอกนั้นสเปคทุกอย่างของสองตัวนี้เหมือนกันหมดครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแรมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ Core Clock Mem Clock อะไรต่างๆชิปต่างๆเหมือนกันหมด driver เหมือนกันหมดลงได้เหมือนกันเลยนะครับอันนี้คือในเรื่องของภาคที่เป็นตัวซอฟต์แวร์ส่วนภาคฮาร์ดแวร์ครับถ้าเห็นกันอยู่ตรงนี้กล่องทั้งคู่นะครับกล่องจะเหมือนกันนะฮะให้ดูตัวกล่องก่อนก็แล้วกัน ตัวด้านขวามือ ADBIG นะครับที่มีสติ๊กเกอร์ เอส วี แอล เอ อยู่ตรงนี้จะเป็นตัวที่เป็นเวอร์ชัน LHR นะครับส่วนตัวด้านซ้ายจะเป็นเวอร์ชันดั้งเดิมสังเกตดูเหมือนกันเดะไม่มีความแตกต่างนะครับด้านหลังของตัวกล่องก็เช่นกันทุกสิ่งทุกอย่างฟีเจอร์ทุกอย่างมีมาเหมือนกันปกติเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นฟีเจอร์ Ice Storm นะครับฟีเจอร์ Freeze ฟีเจอร์ Firestorm ต่างๆการ์ดจอตัวนี้มาแบบเดียวกันแรมเท่ากันทุกอย่างเหมือนกันหมด หน้าตาของตัวการ์ดนะครับ เอาตรงๆเลยนะ ถ้าไม่ดูไอ้สติกเกอร์ด้านหลังตรงนี้ผมก็ดูไม่ออกเหมือนกันนะครับ หน้าตาของเขาตัวเวอร์ชั่นที่เป็นตัว LHR นะครับ จะเป็นตัวนี้ นี่ ส่วนเวอร์ชั่นที่เป็นตัวปกติก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ทุกอย่างเหมือนกันหมด Layout พี ซี บี ทุกอย่างเหมือนกันนะครับ บางแบรนด์เนี่ยเขาจะไม่บอกด้วยซ้ำไปนะครับว่าการ์ดจอตัวไหนเป็น LHR หรือไม่เป็น LHR นะครับ แต่บางแบรนด์ก็จะมีตัวหนังสือเล็กๆ เขียนต่อท้ายว่า วี ทู เอาไว้ด้านหลังนะครับ แล้วถามว่า ADBIG รู้ได้ไงว่าตัวไหนเป็นตัว LHR กับตัวไหนเป็นตัวดั้งเดิมนะครับ สังเกตดูข้างหลัง สติกเกอร์เห็นไหมฮะ สีชมพูฮะ สีชมพูกับสีขาวตรงนี้ จริงๆแล้วไอ้ตัวด้านซ้ายมือ ADBIG เนี่ยเป็นตัวที่เป็น demo รีวิวนะครับ ดังนั้นสติกเกอร์มันเลยเป็นสีชมพูอ่าตัวนี้คือตัวที่ยังไม่ใช่ LHR นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวที่ลดแรงขุดมานะครับ เห็นไหมฮะ ทุกอย่าง ดูไม่ออกถ้าไม่มีสติกเกอร์ด้านหลังนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวขายจริงอันนี้ยิ่งดูยากเข้าไปอีก เพราะว่าจะไม่มีอะไรระบุมาไว้เลยสำหรับแบรนด์ Zotac แล้วก็อีกหลายๆแบรนด์นะครับ ดูพอร์ตนะฮะ เหมือนกันนะครับ พัดลม เหมือนกันขนาดเท่ากัน หน้าตาดีไซน์แบบเดียวกันหมดเลยนะครับเนี่ยฮะแล้วถามว่าเอ๊ะทำไมมันถึงดีไซน์เหมือนกันเลยทำไมไม่แบ่งไปเลยว่ารุ่นไหนเป็น LHR รุ่นไหนไม่เป็น LHR เป็นรุ่นดั้งเดิมอะไรแบบนี้นะครับ สาเหตุก็คือการ์ดจอนะครับที่เป็น LHR ก็จะมาทดแทนการ์ดจอที่เป็นการ์ดจอที่ ไม่ลดแรงขุดในรุ่นดั้งเดิมนะครับ ในอนาคตต่อไปจะมีแต่รุ่น LHR เท่านั้นนะฮะ เพื่อที่จะเอาไปใช้สำหรับการเล่นเกมการทำงานอะไรแบบนี้ ส่วนการ์ดนะครับที่เป็น mining เขาก็จะแยกทำไปเลยนะฮะ อันนี้คือข่าวสารที่ข้อมูลต่างๆที่ ADBIG ได้รับมานะครับ โอเคได้เห็นในเรื่องของความแตกต่างไปแล้ว ถ้าของ Zotac เองเนี่ยจะมีความแตกต่างแค่อย่างเดียวก็คือเวลาเข้าไปดูใน GPU-Z นอกนั้นนะครับหน้าตาต่างๆเหมือนกันหมดแยกไม่ออก เราเลยเห็นหลายๆคนเนี่ยต้องเอาการ์ดจอไปเปิดกล่องเพื่อเสียบ test นั่นเอง ในพ่อค้ามือสอง resale เนี่ยเขาจะทำกันเยอะ แต่หน้าร้านส่วนใหญ่จะไม่ทำนะครับ นี่คือความแตกต่างเนาะแค่จุดเดียวเท่าที่เห็นนะครับ แต่ในเรื่องของประสิทธิภาพที่หลายๆคนเฝ้ารอคอยเนี่ย ADBIG ก็เตรียมเกมในการทดสอบเอามาแล้วเยอะแยะมากมายเลย รวมถึงเตรียมการทดสอบในแง่ของการตัดต่อวิดีโอมาให้ดูกันด้วย มันจะแตกต่างกันแค่ไหน เดี๋ยวตามไปดูผลทดสอบกับรายการกูไม่รู้ในวันนี้ได้เลยครับ เป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับการทดสอบประสิทธิภาพได้เห็นกันชัดๆไปแล้ว versus กันไปเลยทั้งสองตัวนะครับ ผมมีความแปลกใจอยู่เหมือนกัน เพราะว่าทั้งสองตัวเนี่ยครับมันมีความ diff กันนิดนึงในเรื่องของการทดสอบเกม บางเกมตัว LHR ทำได้ดีกว่า บางเกมตัวดั้งเดิมทำได้ดีกว่า มีการแกว่งขึ้นแกว่งลงกันอยู่พอสมควรเลยนะครับ อันนี้ก็อาจจะเป็นผลมาจากในเรื่องของ BIOS ในเรื่องของ Config Hardware ต่างๆ ด้านในของตัวการ์ดที่อาจจะไม่ไม่เหมือนกันกับตัวดั้งเดิมนะครับ ส่วนตัวผมมองว่าโดยภาพรวมนะ ถ้าเอามาเฉลี่ยค่ากันเนี่ย ผมว่าเผลอๆเนี่ยตัวที่เป็น LHR เนี่ยจะทำประสิทธิภาพได้เหนือกว่าเล็กน้อยด้วย รวมไปถึงในแง่ของเรื่องของการระบายความร้อนอาจจะเป็นเพราะตัวดั้งเดิมเนี่ยถูกใช้งานมาสักระยะแล้ว อาจจะมีในเรื่องของฝุ่น อาจจะมีในเรื่องของการระบายความร้อนที่drop ลงไป ดังนั้นตัว LHR ก็จะทำได้ดีกว่า อันนี้อาจจะไม่ได้แปลกอะไร รวมถึงการตัดต่อวิดีโอนะครับก็อย่างที่เห็นไปแล้วนะประสิทธิภาพถือว่าใกล้เคียงกันมาก ดังนั้นก็ตอบคำถามของเพื่อนๆหลายๆคนได้แล้วแหละครับ ว่าการ์ดจอ LHR ในการเล่นเกม ในการตัดต่อวิดีโอในการทำงานต่างๆ เรียกว่าสามารถทำประสิทธิภาพได้ใกล้เคียง หรือว่าเหนือกว่าด้วยในบางการทดสอบเปรียบเทียบกับการ์ดจอในรุ่นเดียวกัน ก่อนที่จะเป็น LHR นั่นเองนะครับหรือว่า Light Hash Rate นะครับลดการขุดนั่นเองนะครับ ถามว่า LHR ดีไหม ผมบอกได้เลยว่าสำหรับคนใช้งานสำหรับเหล่าเกมเมอร์อย่างเราๆ น่าจะชื่นชอบกันนะครับ เพราะว่าราคาต้องบอกว่า LHR เนี่ยด้วยความที่มันเอาไปขุดแล้วไม่คุ้มทุนเนี่ย ดังนั้นราคาขายนะครับที่เขาขายกันตามร้านก็จะถูกกว่ารุ่นที่เป็นตัวขุดได้ดีนะครับ ผมว่านะ ซื้อไปเถอะ ไม่ต้องกลัวอะไรนะครับ เพราะว่าการใช้งานไม่ได้แตกต่างกันเลย ราคาประหยัดกว่าอีกแล้วในอนาคตนะฮะถ้าเพื่อนๆไม่รีบนะ ราคาเริ่มลงเรื่อยๆแล้ว บางร้านตอนนี้ขายตัว สามศูนย์หกศูนย์ ที่เป็น LHR เนี่ยอยู่ที่ สองหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเองนะฮะ อีกไม่นานผมว่าน่าจะมี หมื่นแปดหมื่นเก้าพัน ให้เห็นกันนะครับ ใครไม่รีบรอก่อนราคาลงเรื่อยๆแล้วนะฮะ ก็หวังว่าเพื่อนๆนะฮะจะได้การ์ดจอที่ถูกใจไปนะฮะ หลายๆคนก็เฝ้ารอกันมาอย่างยาวนานและโอกาสใกล้มาถึงแล้ว อดใจอีกนิดหนึ่งได้เล่นได้ซื้อกันอย่างแน่นอน แต่ถ้าใครรอไม่ไหว ซื้อก่อนใช้ก่อนได้เลยนะฮะ บางร้านอย่างที่บอกครับ ราคาลงมาเยอะพอสมควร แต่ไอ้ สองหมื่นเก้าร้อย ที่พูดไปเนี่ยอาจจะเป็นราคาประกอบเครื่องนะ ถ้าราคาซื้อแยกราคานะฮะก็อาจจะไปอยู่ประมาณสัก สอง ต้นๆนะฮะก็ลองเลือกร้านดูก็แล้วกันไปสอบถามราคากันนะครับ LHR เองก็ถือว่าแรงเทียบเท่าได้กับตัวดั้งเดิมเลยนะครับ เผลอๆจะแรงกว่าในบางการทดสอบซะด้วย ได้เห็นกันแล้วเนาะสำหรับกูไม่รู้ในวันนี้นะครับ ถ้าชื่นชอบอย่าลืมกด subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะฮะเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะดูกูไม่รู้ในรูปแบบไหน หรืออยากจะให้ทดสอบอะไรเทียบกับอะไร พิมพ์ไว้เลยใต้คอมเมนต์วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ